โอเคบันทึก มายังมายังมายังลงมายัง ทำไมซอมบี้มันเยอะขนาดนี้เยอะจังวะ เยอะผิดปกติอะ
ยังไม่มีคนเคลียร์
มีปืนด้วยวะ เดี๋ยว นั่น
อุ้ย โดนยิงตายคนเพียบเลยอะ
ตรงไหนอะ
เกิดมาตายเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ใช่ตรงโอมาเทนใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกิดมาตายเฉยเลย
ตรงไหนวะ
เมืองนี้ใหญ่เกินวะ
เมืองไหนวะบาร์ซิตี้เหรอ
อืม
อันนี้ต้องอ้อมเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องอ้อมอะขึ้นไม่ได้เดี๋ยวแม่งตายอีก
ไม่ใช่หรอกแต่ถ้าเข้าบาร์ซิตี้แกเจอฝูงมัมมี่ฝูงซอมบี้ขนาดยักษ์เลยนะ เพราะว่าบาร์ซิตี้มันมัมมี่ไอ้ซอมบี้เยอะมากมากถึงที่มากที่สุดอะ เคยตายว่าซอมบี้มาหลายครั้งเพราะบาร์ซิตี้เนี่ยตอนเริ่มเล่นใหม่
อยู่ข้างหน้าเลย
ๆใช่ป่าวะ ฮัลโหลหันหลังมาดิ หันหลังมา
หันหลังไว้ไหน
ใช่ป่าวะ
ไม่กินไม่ได้หันหลังนะกินยังไม่ได้เข้าเลยนะ
เอ้ยแล้วนั่นใครอะ
อ้าวอ้าว นี่กินอยู่ตรงสต็อปอะข้างหน้าเนี่ย
เอ้ยแล้วนั่นใครอะ
ฆ่าแม่ง
แม่ง
เอ้ยผีไล่
อ๋อผีนี่หว่าไม่ใช่คน
ผีไล่ผม
ที่ไหนตรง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 ไหน
อยู่ข้างหน้ากำลังเข้าแล้วกำลังวิ่งเข้า
โอเคเดี๋ยวเข้ามาก่อนเดี๋ยวเข้ามาเข้ามา
อยู่ตรงรถถังละ
เข้ามาเข้ามาเลย
เอ้ยผีอีกตัวแม่งมา
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาทางตรงแคมป์อะตรงค่ายตรงเต็นท์อะ
กำลังวิ่งไป
อยู่ไหนอยู่ไหนไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อเจอแล้ว
นี่ไง
โอเคจัดการให้
ฟันมัน <laughs> สามตัวเลย
มันลากมาได้ไงเนี่ย
มันเจอข้างหน้าแล้วพอวิ่งเข้าข้างตรงนั้นก็เจออีก
อุ้ยเหี้ยเจ็บว่ะ โอ้ มี เชื่อว่ามีอีกแน่นอน โอ้ยเจ็บว่ะ โอเค มานี่มามานี่มาทันหลัง
<laughs> หาของไง
โอเค โอเคนี่ปืน
นี่อ่ะโคตรเท่อ่ะ
ปืน ไปปืน light gear อยู่ตรงนู้นอะ light gear อยู่ตรงนู้นอะ ตามมาตามมา light gear มองด้วยเว้ยมองกันด้วยเฮ้ยเดี๋ยวมันครั้งที่แล้วอีก <laughs> โอเคแผนของเรานี่ยัง เราก็ยังปักหลักอยู่ตรงแคมป์สปรินเตอร์กันก่อนนะฮะแล้วเรายังไม่ค่อยอยากไปไหนอะตอนนี้ เราแค่ป้องกันตัวเองไว้ก่อนก็ดีแค่ไหนละ
ใช่
ส่วนเรื่องอินวิตตี้ยังเหมือนยังทำไม่ได้นะมันต้องรู้จักกันเองอะ ถ้ายินเสียงป้านี่หมอบเลยนะไม่ว่าจะเกิดขึ้นก็ตาม สนามเครื่องบิน <laughs> สนามเครื่องบิน สนามบินก็จบแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
อะไรคือ M4 วะ
อะไรเหรอ
เนี่ยคืออะไรอ่ะ
M4
ปืน
ปืน
M4
เออปืน M4
ทำไมเมื่อกี้เราเก็บไม่ได้
เอาเราเก็บได้เหรอ เนี่ยเนี่ย
เออเมื่อกี้กดเก็บ
ดูดิดูข้างหลังดิ
เออเท่ดี
เออเท่ มีแต่ปืนแล้วเนี่ย มันจะหนักกระเป๋าแล้วเนี่ย
<laughs> หาของกินกัน
เก็บไว้ให้ไอ้เจมส์ดีไหมเนี่ย
อ้าว มีหมวก อะไรก็ไม่รู้
เรา ดูดิดูดิขึ้นไปดูดีๆด้วยเฮ้ยเดี๋ยวโดนสอย
อืม
อุ้ย ตกใจ
กานี่
โอเค เราก็เจอแล้วฮะ ตอนนี้เราก็เจอแล้ว เจอกันอีกครั้งหนึ่งฮะ เขาวิ่งมาแต่ไกลนะฮะ <laughs> มีขาดอะไรบ้าง หิวหรือเปล่า มีอาหารให้อยู่
มี
อยู่ตอนนี้ต้องอยู่ด้วยกันตลอดนะฮะ ตอนนี้ทุกคนกลัว ตอนนี้เราสองคนเรากลัวมากๆนะฮะ เราตีเราตอนนี้มีแค่สองคนนะฮะ เรายังขาดอีกกี่คนก็ไม่รู้จะพอจะไปลุยกับ Small View
ที่เราพอจะไปลุยได้
เออ
ขอถือเป็นค้อนละกัน
เป็นเอ้ยเป็นชุดสองดิ เป็นอาวุธสองเก็บไว้ดิ
อืมอืม
แต่ชุดเกราะเต้ก็เท่นะชุดเกราะเนี้ย <laughs> ชุดเกราะเหล็กหนักชิหายวิ่งไม่ทันวิ่งไปไม่ได้เลย วิ่งหนีก็ยากคือต้องคู่แรกคือต้องสู้อะ หนักชิบ
โหเท่อะกระเป๋าเต้ยอะ
อืม ก็
จูของได้เยอะ
ฮะ
สงสัยน้ำหนักเกินมั้งที่ถือปืนไม่ได้ตอนแรกคิดอะ
โคตร ตอนนี้20 กิโลแล้วอะ
โห
มันจดได้20 กิโลคือเป๊ะเลยอะพูดง่ายๆเป๊ะ คือแบกได้ไม่กี่แบกได้ปืนสองปืนแล้วเดี๋ยวแบกได้ไม่กี่ปืนแล้วอะ อาหารก็มีน้อยน้อยอยู่ ไม่อยากไปไหนเลยอะคือรู้ทางเรารู้ว่าไทยที่เนี่ยของก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรมากอยู่แล้วอะแต่ว่า ไม่อยากไปไหน
แต่ปลอดภัยไว้ก่อน
แต่ไม่อยากไปไหนอะโอเคป่ะ ก็จากคอมเมนต์มานะฮะเขาบอกว่าก็อย่างผมบอกไปก็คือก็ถ้าเจอใครที่ไม่ใช่พวกเราก็ฆ่าแม่งให้หมดก่อนดีกว่าเพราะว่าเผื่อๆบางทีมันแค่ตัวล่อทำตัวเป็นคนดีทำตัวเป็นคน innocent เข้ามาจริงๆแล้วมันมีพวกเป็นล้านก็มีนะฮะ ดังนั้นนะก็อย่าเชื่อถือใครอะไรมาก นี่เกดดูนี่ดูนี่ดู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 
ฮะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ฝั่งนี้
นี่ดูดูนี่ดูนี่นี่ปืนพก
อืมเยอะเยอะนะ
นี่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  เข้าชุดกันพอดีไม่ใช้อันโดนฆ่าก่อน <laughs> ไม่น่าพูดเป็นลางเลย เปลี่ยนเป็นนั่นก่อนดีกว่ามาเช็ดก่อนดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้ปืนใช้ ระยะประชิดกันกับซอมบี้ อย่าค่ะ
เราไม่อยากออกไปตรงรถถังนั่นเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันแคบไม่มันกว้างไป
อ๋อรถถัง
เดี๋ยว
กลัวอะไรแค่รถถัง
ได้ไงแบบมันกว้างไงเผื่อส่องมาจากข้างนอกเราว่าเชือก
เออ เออนี่ลืมไปนี่มัน map normal ดีกว่าไม่ใช่ snipe ไม่ใช่ no snipe เอ้ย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 ไม่ใช่ว่ะนึกว่าคน เห็นเดินไปเดินมาดุ่มๆนึกว่าคนนะเนี่ย คิดว่าเซิร์ฟหนึ่งอ่ะ
ผีหมด
32 คน
ยังวะ
คิดว่าเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยมีพวกสักกี่คนวะถึงจะเหมาะหนึ่งเนี่ยถึงจะเหมาะเนี่ย
ห้าหกคนอ่ะ
แล้วทุกคนต้องมีปืนใช่ไหม
ใช่ทุกคนต้องถือปืนมีปืนเราไปด้วยกัน
เออแล้วเอาพวกที่มาเอาหน้าใหม่ๆอยู่หน้าไว้นะฮะแล้วเราก็จะอยู่ข้างหลังกัน
เจอปืนอีกแล้วอ่ะ
ปืนอะไรวะ
อะไรอ่ะ IMI ต้า21
ไหนวะ
อยู่เต็นท์สุดท้ายเลย
อ๋อเจอแล้วนี่ ไหนวะ เอ้ยมี dot ด้วยวะเอ้ยเอานี่ดีวะเฮ้ยแกเอาเออเอาดีวะ <laughs>
<laughs> เอาเลยเอาเลย
ดูสิเป็นไง โอ้ ก็โอเคนะที่จริงอ่ะ ดูดิเป็นมีข้อมูลอะไรบ้าง โอ้ย ไม่เหมาะว่ะปืนนี้ดีสุดแล้ว M4 ดีกว่าแล้ว
อืม
แต่ถ้าให้แรงมันต้องปืนเนี้ยปืนนี้แรง ปืนเนี้ย ปืนนี้ยังซิงๆนะยังไม่เคยยิงมาก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะยิงอะไร
ถ้าเรา save เราคง save กันในบ้านหลังเนี้ย
<laughs> เออ
เพราะว่ามีเข้าได้ทางเดียว
แล้วถ้าสมมติว่าถ้ามันอ้อมมาทางหลังล่ะ ดูดิ
ทางไหน
ออกได้นะเข้าได้นะ <laughs> มันเข้าได้ออกได้
แต่ว่ามันยังยากหน่อย
เออมันจะออกยากเข้ายากนะ <laughs> ถ้า save ก็ save แล้วกันบ้านหลังนี้อย่า save บนหอดีกว่าเพราะ save บนหอแล้วครั้งที่แล้วเจอดีแล้ว
อืม
โอเคเดี๋ยวสำรวจกันสองสามรอบแล้วก็ค่อย disconnect กัน เพราะว่าของมัน drop ถึงมันจะ drop เร็วนะแต่มัน drop อะไรไม่รู้ด้วย drop ตอนคืนก็มีเลย แล้วมันก็ drop พร้อมกับซอมบี้ <laughs> นี่คือข้อที่เหี้ยสุด อยากรู้จริงๆพวกนั้นมันไปสู้กันที่ไหนวะ เคยคิดว่าแบบว่าถ้าพวกเราอยู่คุณกลุ่มเยอะๆเอามาสัก15คนอย่างเงี้ย <laughs> ถือปืนแล้วบุกเข้าเมืองกันอะ จะเหลือ
นั่นแหละ
จะรอดสักกี่คนวะ
ทีเด็ดอะเราต้องเข้าอะ
เออ
คงมันน่าดูอะ
เขาเรียกว่าไงวะไอมาเดี่ยวอะมาเดี่ยวใจหมาแต่ถ้ามากลุ่มเป็นหมาหมู่เลย
<laughs> แอนตี้ไบโอติก
เอาไว้เอาไว้ใช้ตอนที่ซอมบี้กัดแล้วติดเชื้อเท่านั้นมันไม่ได้มีอะไรมากหรอก
โอ้โหตกใจหมดตำรวจหนึ่งใส่ชุดซอมบี้
ไหนวะ
<laughs> ยืนตรงรถถัง
นั่น
สีดำดำ
มันเรียกว่าทหาร ลองใช้คอนสู้มันดิ ใช้คอนสู้ จะได้ EXP มา
จะสู้เลยให้มันเป็นไม้กันหมาไว้งั้นดีนะ
แล้วเมื่อไหร่แกจะได้ใช้ skill แล้วเมื่อไหร่แกจะได้ skill ทีเนี่ยฮะ
ต้องเวลอะไร
มันไม่มีเวลมันเป็น
น่าจะตีให้ตีเองโอ้ยเป็นฟันสองทีตายเลย
EXP อ่ะ EXP ถ้าเราสะสมมากเรื่อยๆมันจะปลดล็อก
อ๋อ
skill ability passive ทั้งนั้นอ่ะ ลองสู้ดูข้างหลังข้างหลัง ตีหัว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  นั่นแหละซ้ายขวาซ้ายขวานั่นแหละเยี่ยมมาก อีกสักประมาณสัก100กว่าตัวแล้วแกค่อยปลดล็อกกัน เพราะ EXP อ่ะมันทีนึงเท่าไหร่วะ105มันต้องการ150 EXP เท่านั้นอ่ะ แล้วแกได้ทีละ50 EXP แล้วคิดว่าแกจะได้อีกสักกี่ตัวต้องการกี่
เออเจอน้ำเลย กระเป๋ามันหนักเกินมันหนักเพราะอะไรวะ แม่ง
เพราะว่าหนักมันแบกไม่ได้เยอะไงดูหลังเต้ยเต้ยแบกเต้ยใช้กระเป๋าอะไรกระเป๋าใหญ่นะ
มีน้ำอยู่ขวดหนึ่ง อืม
แกใช้กระเป๋าเล็กแกถือของน้ำถือน้ำได้ก็ได้บุญก็ดีแล้วมีปืนก็ดีแค่ไหนแล้ว หรือถ้าแกต้องการเราต้องวิ่งกลับไปโอ๊กทาว <laughs> โอ๊กเมลเทนเลสต็อป <laughs> วิ่งกลับไปเอากระเป๋ากัน
เป็นอะไรที่แย่มากเมืองนั้น มันดีแล้วนะ
เราดีแล้วล่ะเราตรงนี้ดีแล้วล่ะ
แต่ยังไม่พอ
ถือปืนไว้ก่อนเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ต้องห่วงเต้ยส่องให้อยู่ ไม่รู้ว่าใครมาหรือเปล่า
โอเค ที่หาอยู่นี่คืออยากได้หมวกใหม่หมวกเท่ๆนะ
ถ้าหมวกใหม่เหรอไม่แน่ใจว่าส่วนใหญ่มันอยู่ตามหอคอยต่างๆอ่ะ
อืมเมื่อกี้เจอหมวก เออะไรวะคล้ายๆแบบ หมวกกรรมกรไม่ค่อยชอบเลยเฮ้ยเจอแล้วเจอหน้ากากแก๊ส
หมวกกรรมกร เฮ้ยจริงปะ
เดี๋ยวไปเลย
ทำไม ทำไมดูจากมุมนี้แล้วทุกคนแบบ ทำไมไม่ค่อยเห็นเจอเลยวะ
เปลี่ยนไม่ได้วะ
อย่า ทำไมวะ
หนักไป
ใส่หัวดิถอดลองถอดอะไรเอาทุกอย่างออกก่อน
ถอดแล้วถอดแล้วถอดไปสามชิ้นแล้วเนี่ย ได้แล้วโหย
เท หันมาดิหันมาดิหันดิหันมาดิหันมาหันมา เดทเท่ว่ะ
<laughs>
โอเคโอ๊กทาวยังโล่งๆอยู่ไม่มีใครอยู่เลย แต่เราพอเราไปปั๊บมันจะไม่โล่ง
มันจะมาเต็มใช่ไหม
นี่คือ เอ้ยแกยืนมันยืนล่อเป้าไง
เดี๋ยวเก็บของกินอยู่
ระวังด้วยเสียงนกอาจจะช่วยคุณได้บ้างเนาะ จะได้บอกที่ครั้งที่แล้วที่เราบอกไอ้ที่เราบอกว่าไอ้เสียงกาเลยว่าน่ะนั่นแหละอยู่หลังเรานั่นน่ะ
อืม แล้วเต้ยไปหามาจากไหนกระเป๋าอะหรือว่า drop แถวเนี้ยมัน drop เองใช่ไหม
มัน อันนี้แหละไอ้จากหาเนี่ยวะจากบาร์เดอร์ซิตี้เหรอ มันเป็นห้างสรรพสินค้าอันหนึ่งอะแหละ คือวิ่งไปแล้วเจออะแต่เผอิญว่ามีเจอคนใจดีเจอฮีโร่ฮีโร่ยิงให้
อืม อืม
ยิงให้เลยรอดมาได้แต่ที่จริงอะ แต่ที่จริงแล้วมันจะยิงกูด้วย
<laughs>
<laughs> ยิงเขาเลยรอดมาได้อันนี้ได้มาอันนี้ที่จริงตายไปกี่รอบแล้ววะอ๋อใช่
แต่อีกานี่มันบ่อยจริงๆนะ
ฮะ
อีกานี่มันบ่อยนะ
บางทีมันก็ถูกบางทีมันก็ผิดนะ กลัวช่วยดาวเสียงเวลาแบบนึกถึงเกมเลยว่าที่ว่าแม่งเวลาเดินไปรับมันจะมีเสียงกาหรือเสียงนกออกจากรังอะออกจากต้นไม้อะ แล้วเราก็จะเห็นว่าศัตรูมาแล้วนะ
อืม แบทเทิลเรียมแบทเทิลเรียม
เออมาเทเลียม
ปับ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 
มาปั๊บกูเตรียมพร้อมแล้วกูสั่งกองทัพกูกลับเข้าฐานแล้ว ปุ๊บมันไม่ค่อยมีคนมาจริงๆนะเนี่ย
อืมไม่ได้ฆ่าคนเลย
เออ แหม มีปืนแล้วนี่
ไม่ได้มันไม่ได้ฆ่าเรา
ดีแล้วที่มันไม่ได้ฆ่าเราเฮ้ย ความรู้สึกหน้ากากแกแปลกๆว่ะ
<laughs> กักแก๊สกักแก๊ส
รู้สึกอ๋อ แกมันต้องใส่ชุดอีกชุดหนึ่งอ่ะเป็นชุดกาโม่ชุดทหารพรานอะเอ้ยชุดทหารเสื้อพรานอ่ะเสื้อพรางอ่ะพรางหญ้า
อืม
นั่นแหละจะเท่มันจะ เข้าชุดกันดี ดูหมวกตูดิ อยากหาใหม่เหลือเกินอยากเป็นหน้ากากดำๆอ่ะเมื่อก่อนมัน drop ตรงนี้บ่อยมากนะตรงรถจี๊ปเนี่ย
อะลองหน้ากากลองไปใส่ดูก็ล่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยใช้แล้วมันก็มันงั้นๆอ่ะแต่หน้ากากดำดีกว่า มันเท่กว่ามันพรางหน้าดีกว่า ทำไมทำไมทำไมต้นทำไมตรงนั้นมันยังโล่งๆอยู่วะ
ซอมบี้มันเกิดใหม่ทุกๆกี่นาทีอะรู้ป่ะ
อืมไม่ทราบแน่ชัดอะแต่ราวๆห้าทีมก็เกินนะ
เราขึ้นไปส่องหอคอยสักรอบ จึ๊ก ส่องก่อนมีใครไหมมีใครไหม
อยู่หอคอยไหนเนี่ย
อยู่หอคอย ฝั่งทะเล
อ๋อเจอละ
ไม่มีของเลย
ก็เพิ่งเก็บไปก่อนระหว่างรอแก เฮ้ยเสียงกา
กามันร้องฝั่งไหนวะ
ฝั่งแก เพราะฝั่งนี้ไม่ยินเลยฝั่งนี้ไม่ยินเลย
เข้าตรงเต็นท์ safe zone ก่อน
โอเคแล้วค่อย disconnect กันนะฮะ เดี๋ยวแกลอง joining เอ้ยลองเข้ามาอีกรอบนึงกันเผื่อจะได้เข้ากับที่เดิม
โอเค
เพื่อเช็คไงโอเคเดี๋ยวได้รอก็ได้10 วิ
ร้องอีกแล้วอีกาเนี่ยแกแกแกอยู่เนี่ย
เราไม่ยินเลยวะ
ล่ะ
โอเคออกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเข้ามาอีกรอบนึง
อืม
เดี๋ยวเฝ้าฮะ เป็นการการันตีอะเพราะว่าของเต้ยมันจุดเข้าจุดเดิมนะมันไม่เคยออกนอกออกลูกออกทางเลยนะ
อืมอืม
กลัววะกลัวแม่งเข้ามาข้างหลัง พอมีปืนแล้วเราจะไม่กลัวซอมบี้กันเว้ยจะกลัวคนกันเอง สำหรับ magazine ที่นี่ของเกมนี้ค่อนข้างหายากนิดนึง ถ้าจะมาหาก็อย่ารู้กันคือต้องไปแถวจุดที่มีสถานีหรือว่าไม่จุดตรงที่มีรถตำรวจอยู่อะ
เออ
อย่างตะเกีย
เราไปโอ๊กนะแม่งแบบเยอะมากแล้วปืนอะ
นั่น ไม่ตรงอันนี้ที่เต้ไปหามาก็คือตรงบาร์เดอร์ซิตี้แล้วก็วนไปเมืองต้นโอ๊กก็ไม่เจอใครนะก็ไปเก็บปืนมาเก็บกระสุนเก็บปืนอะไรมาแล้วก็วิ่งกลับสปรินเตอร์ก็ไม่เจออะไรเลย
อ๋อ ดวงดี
<laughs> หรือว่าถ้าเรามากับแกแล้วลงจะไม่ดีวะ <laughs>
ตกลงเราผิดใช่ไหม
โอเคเข้ามายังเข้ากำลังเข้ามายัง
กำลังเข้ากำลังเข้า
ไม่ใช่ว่าผมมาแบบไม่ใช่แกนี่กูยิงเลยนะ <laughs> ยิงเลยนะ เอ้ยฮอนนี่มีเพื่อนเราเล่นเยอะวะเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
โอเคนะฮะก็สำหรับคนที่ดูแล้วอาจจะน่าเบื่อเพราะว่าพวกเราไม่ได้ออกไปไหนเลยแต่จริงพวกเรากลัวมากๆนะครับเพราะเรามีแค่2คน ก็ขออภัยด้วยนะที่นี้นะฮะพวกเราไม่กล้าออกไปจริงๆเราต้องอยู่ใน
Normal สุดใช่ไหม
เราเซต normal 6เออ normal 6อย่าว่าแกเป็น normal 1
เย้
ก็นี้เราก็อยู่กับคุณ Chamoy เหมือนเดิมนะฮะ ก็เป็นครั้งที่2นะสำหรับพวกเรา2คนนะ แต่เป็น part ที่4นะฮะ <laughs> เป็นตอนที่4นะของวอลซีของพวกเรา มีคาดว่าน่าจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆสมาชิกนะฮะ แล้วเราก็จะค่อยไปลุยกับเมืองต่างๆนะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องไปหาของก่อน มา
ยิ่งเล่นยิ่งเหมือนโรคจิตเลยครับระแวง <laughs> ระแวงแม่งทุกอย่าง
ระแวง เราต้องระแวงไว้เพราะเราไม่ห่วงเว้ย เราห่วงของใช่ไหม
ใช
ระแวงคือ่ห่วงของ ของเราดีทั้งนั้นอะ
ของหายาก
มาออกมาอย่างเนี้ยเร็วๆหน่อย
โหลดเสร็จแล้วกำลังเข้าแป๊บนึง
มาช้าจังกลัว แต่แล้วก็
สำหรับใครที่เล่นฮอนติดตามได้ครับ Chamoy ครับ
Chamoy ครับ Chamoy อ๋อโอเค เป็นไง
อืมดี
โอเคละปา disconnect ก่อน โอเคครับ ก็สัตว์ตอนที่4ก็จบเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าอาจจะดูน่าเบื่อจริงๆ แต่พวกเราต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะเรากลัวมากๆ ไม่กล้าออกไปไหนนะฮะ <laughs> เอาไว้สัก
หรือเราจะเดินหาของอีกรอบนึง
เอาไว้ ไม่ต้องแล้วล่ะ disconnect ละ
นะโอเค
โอเค โอเคครับ เจอกันครั้งหน้าผมครับ